สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอชีตานะคะสำหรับคลิปในหัวข้อวันนี้ บททดสอบสำหรับผู้ที่มีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณมีอะไรบ้างนะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะเยอะหน่อยนะ หนักหน่วง แสนสาหัสสาหัสสากรรจ์มากเลย ใครผ่านบทไหนมาแล้วบ้างเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำกายของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ บททดสอบของผู้ที่มีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณเลย หนึ่งเลยเห็นไหมคะ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย บททดสอบแรก คนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะคะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มันจะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า นั่นแหละ คุณจะทำภารกิจ เป้าหมายของคุณสำเร็จ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จะส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งเลยคือคนในครอบครัวของคุณ นะคะ นะ ถ้าไม่ใช่ก็จะมีการแยก ให้มีเหตุออกจากกันนะคะนะในเรื่องของครอบครัว วิบากกรรมค่ะ ในเรื่องของวิบากกรรม คุณมีวิบากกรรมอะไร คุณจะต้องไปเรียนรู้วิบากกรรมนั้น เรียนรู้กับมันนะคะ เข้าใจอย่างถ่องแท้ รู้แล้วเข้าใจแล้ว ในเรื่องของวิบากกรรม คุณจะต้องชดใช้ให้หมด คุณมีกับใครเขาจะส่งมาให้คุณเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ ในเรื่องของวิบากกรรม นะ ในเรื่องของ การถูกหลอกถูกโกงถูกแทงข้างหลัง แม้แต่ในเรื่องของการเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย นะคะ เนี่ยอุปสรรคปัญหาก็มี อุปสรรคปัญหา เยอะมาก ถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลย บททดสอบที่เข้ามา เยอะหนักหน่วงนะคะ แม้แต่ในเรื่องของความรัก รักสามเศร้าเราสามคนไม่มีเข้า ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัว บางคนเลิกราหย่าร้าง มีปัญหาทะเลาะขัดแย้งนะคะ หมอก็เจอนะคะ เมื่อ 2-3 ปี 30 ปีที่แล้วเนาะ สถานการณ์บททดสอบ เลิกราหย่าร้างหนีไปบวชนะคะ นะ พ่อแม่ไม่เสียหมดแล้ว คุณไม่รู้จะไปไหนละอะ ขับรถไปน้ำตาก็ไหล เสื้อผ้าเต็มรถ ร้องห่มร้องไห้นะคะ ไปบวชชีที่วัด ก็ไปบวชที่อุดร หมอเจอมาหมดแล้วนะคะ แม้แต่การเงิน วิบากกรรมในครอบครัว อุปสรรคปัญหา นะคะ ให้เชื่อมั่นว่า ช่วงเวลาที่คุณเจอบททดสอบ คุณไม่ได้เดินทางคนเดียว คุณไม่ได้ตัวคนเดียว อย่างน้อยก็ยังมีครูบาอาจารย์ เขาคอยมองคุณอยู่ เขาไม่ปล่อยให้คุณตาย เขาจะเซฟคุณไว้อยู่ นะคะ จะตายแหละไม่ตายแหละ ก็ยังมีตัวช่วยเข้ามานะ ยังมีครูบาอาจารย์ เขาดูคุณอยู่ เขาไม่ปล่อยให้คุณตายแน่นอนนะ ในเรื่องอะไรบ้าง บอกไปแล้วนะ เจ็บป่วยไม่สบายรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็มีความคิดนะคะ จะคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆวนซ้ำ แต่คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะคะ หนึ่งในครอบครัวของคุณ ใน ตระกูลของคุณอาจจะมีคุณแค่คนเดียวที่เป็นคนที่มองมุมกลับมองไม่เหมือนใคร นะ เป็นคนที่ตื่นรู้ได้เร็วนะคะ ตื่นรู้ได้เร็ว แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนมีซิกเซนส์มีจิตสัมผัส มีญาณหยั่งรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆ มิติลี้ลับ นะ ในเรื่องของ มนุษย์ต่างดาวยานอวกาศ พิธีกรรม ศาสตร์นะทุกศาสตร์เลย คุณจะไม่ได้เรียนแค่ศาสตร์เดียว คุณจะอยากศึกษาหลายๆศาสตร์หลายๆแขนงอะนะ เขาจะ อย่างเช่นว่าคุณไปเปิดเจอ คลิปมันจะเด้งมาของอาจารย์คนนั้นคนนี้คนนี้มา เข้ามาให้คุณเห็นเขาจะให้คุณได้เรียน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนั้นคลิปนี้ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้นะคะ ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางและหรือแม้แต่ในเรื่องของตัวเลขนะ ตัวเลขซ้ำๆนะคะ 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 5 จะมีการเปลี่ยนแปลง 1 1 อ่ะ คุณมาถูกทางแล้ว คุณเข้าสู่เส้นทางแล้วนะ นี่แหละ ตัวเลขก็มีส่วนสำคัญนะคะ เลขตองอ่ะ ให้สังเกตด้วยนะคะ นะ เนี่ย บททดสอบอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกแทงข้างหลังนินทาว่าร้ายนะคะ โดนคนนี้ว่าคนนี้ just นะคะ นะ ขโมยผลงานเลื่อยขาเก้าอี้ คุณจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอ่ะ มันเหมือนมีตัวคนเดียว มันไม่มีใครเข้าใจคุณอ่ะ นะ คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็จะส่งทยอยส่งคนนั้นเข้ามาให้คุณได้ไปพูดไปคุยไปปรึกษานะ คุณไปคุยกับใครเขาก็ว่าคุณเป็นบ้าค่ะ หมอแรกๆหมอก็เป็นอยู่เหมือนกัน ไปคุยกับคนโน้นคนนี้เขาหาว่าบ้า อีนี่บ้าแล้วเนี่ย เราอะรู้ตัวเราเองว่าเราไม่ได้บ้า เรามีสติ หาคนคุยอะยาก เอ๊ะ ฉันจะอยู่ สุดท้ายก็กลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว คุยคนเดียว ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม โน่นนี่นั่นคนเดียวนะคะ ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา ฝึกสมาธิอะไรของหมอไปนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ชินละกับการที่อยู่คนเดียว ก็อยู่ได้นะ ก็ไม่ตายนี่ ใช่ไหม ก็อยู่ได้ เนี่ย เพราะเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ สิ่งที่เข้ามาเรียนรู้ว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ หัดมองมุมกลับ เป็นคนที่มองการไกลมีวิสัยทัศน์นะคะ เรียนรู้ นะคะ แล้วก็ คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวมีเซฟโซนเป็นของตัวเอง คุณจะไม่อยากจะออกไปไหนอะ อยากจะอยู่แต่ในบ้านอะ ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากคลุกคลีกับใคร นะ เพราะอะไร ก็เขาให้คุณอยู่กับตัวเอง กลับมาสู่ภายในอ่ะ กลับมาสู่ภายใน นะ กลับมาสู่ภายใน แล้วก็กลับมาไหว้พระสวดมนต์ ฝึกจิต ฝึกสมาธิให้มันคม ให้มันคม ให้มันแข็งแกร่ง เพราะอนาคตคุณต้องไปทำงาน ทำภารกิจ บางคนนะ อาจจะต้องไปต่อสู้กับมิติที่4 มิติที่4 เป็นมิติคือสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น บางคนนอนกลางคืนเนี่ยนะ ถอดจิตออกไปสู้รบปรบมือกับ อสูร ซาตาน ภูตผีปีศาจ บางคนมีอาวุธติดตัวมาด้วยนะคะ นะ มีอาวุธนะ ครบมือนะคะ เขาถึงให้คุณได้เรียนรู้ ทุกเรื่อง เขาจะส่งมาให้คุณได้เรียนรู้ให้หมดทุกอย่าง มีวิบากกรรมอะไรกับใครยังไง คุณก็จะไปเคลียร์กับคนนั้นให้หมด ยิ่งอธิษฐานจิตว่าคุณจะไม่ลงมาเกิดแล้วอย่างเงี้ยนะ เขาจะส่งมาให้ ทุกอย่างทุกคน นิดๆหน่อยๆกับใครเขาก็ส่งมาให้คุณได้ชดใช้วิบากกรรมให้หมด นะ เรียนรู้ให้หมด แล้วเขาก็ หมอก็คนหนึ่งนะ หมอไม่อยากจะเกิดลงมาแล้วนะ หมอจะกลับบ้าน หมอข้างบนน่ะ จะกลับขึ้นข้างบน จะไม่ลงมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะเห็นแล้วมันเหนื่อย เหนื่อยอ่ะ เบื่อ ไม่อยากกลับมา ไม่อยากลงมาเกิดอีกแล้วนะ เขาถึงบอกว่าให้ใช้ความเมตตา ความใจดี รับมือ นะคะ เมตตาให้อภัย แน่นอนคุณจะผ่านบททดสอบนี้ อะไรที่คุณสูญเสียไป คุณไม่ต้องกังวลนะ อย่างเช่นบางคนเนี่ย สูญเสียเงิน เดี๋ยวเขาจะส่งกลับคืนมาให้ ถ้าคุณผ่านบททดสอบ เขาไม่ปล่อยให้คุณตาย บางคนสูญเสียครอบครัวนะคะ เมื่อถึงเวลานะ เขาอาจจะให้วนกลับมาได้พูดได้คุยกันก็ได้นะคะ นี่แหละคือบททดสอบของคนที่มีภารกิจนะคะ เรียนรู้ไปนะคะ 1 ในเรื่องของการฝึกจิต ฝึกสมาธิ เข้ากรรมฐาน ส่วนมาก ให้ไปแนะนำไปที่ของท่านอาจารย์โกเอนก้านะคะ 10 วันนะคะ คอร์สปฏิบัติเนี่ยนะคะ หมอไป 2-3 รอบแล้วนะ ไปกับรุ่นน้องเขา นะ ไปนะ ถ้าใครมีเวลาก็แนะนำไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม โกเอนก้ามีหลายสาขานะคะ มีหลายสาขานะคะ ฝึกจิต ฝึกสมาธิ ฝึกกรรมฐาน แล้วก็แผ่เมตตาจิต ต้องฝึกให้จิตคม นิ่ง แกร่ง คมเหมือนดาบนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการเรียนรู้ฝึกจิตนะคะ เวลาคุณไปทำภารกิจต้องไปต่อสู้กับพวกภูตผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกมิติหนึ่งนะ พอไปเจอผีคุณก็ต้องแผ่เมตตาให้เขา อะไรเงี้ย ช่วยเหลือ แต่ต้องใช้ความเมตตานะคะ ในเรื่องของความรักก็รักยังไง รักให้เป็น รักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ รัก ปรารถนาดีหวังดีไม่ได้หวังครอบครองบางคนนี่ไม่มีคู่เลยนะคะ ส่วนมากใครมาเส้นสายนี้อาภัพคู่นะคะ จะอาภัพคู่ไม่ค่อยมีคู่ไม่ค่อยสมหวังในคู่ แต่ถ้าคุณจะมีคู่จริงๆคู่ของคุณก็ต้องมาสายเดียวกันศีลเสมอกันนะคะ นะศีลเสมอกันมาสายเดียวกัน จะไปในเส้นทางเดียวกัน นะบางคนก็ twin flame นี่ไม่ใช่คู่แท้นะไม่ใช่นะเป็นคู่ที่มาเรียนรู้มาสะท้อนให้เห็นอีก ตัวตนอีกด้านหนึ่งของเรานะคะมันเป็นกระจกสะท้อนกระจกส่องเงา นี่แหละค่ะ คือบททดสอบของผู้มีภารกิจหนักหน่วงนะคะหนักหน่วงพอสมควรเลยเจอมาแล้วกับตัวนะคะใครผ่านบทไหนแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ